นี่ละปลาที่เราไปก้านมาเมื่อคืนนี้พี่น้องนี่ ไปก้านแล้วขึ้นมานี่พี่น้องสองรอบนี่ปลาคอพี่น้องอ่ะอันนี้ปลาคอนี่สองรอบพี่น้อง นี่ ปลาดุกอีกพี่น้องนี่ คือปลาดุกมื้อนี้เราขายเบิดเลยพี่น้อง นี่ นี่แหละเราก็ ก้านมามื้อนี้แล้วเนี่ยของคืนนี้เนี่ยพี่น้องไปสองรอบพี่น้องเอ้ย ลงไปสองรอบนี่ก็ได้มาได้ดอกรอบเมื่อกี้นี่ได้ประมาณสี่โลพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวลอง นี่เลยพี่น้อง ได้ประมาณสี่โลตามเบิ่งเพราะว่าสี่โลครึ่ง ของก็สิประมาณครึ่งโลแล้วพี่น้องนี่ ปลาดุกนี่ก็โอ้ตัวงามๆหลายตัวอยู่เด้พี่น้องโอ้ปลาคอได้ไส้ ไส้เกือบโลพุ่นละมีแต่ไส้งามๆเลยพี่น้องปลาคอนี่พี่น้อง โอ้คักๆเลยปลาตัวใหญ่นี่เอาไว้ถ้า เผากินแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอ้านี่ละเดี๋ยวเราสิ มาเปลี่ยนชุดแล้วผมสิลงไปอีกรอบนึงนี่พี่น้องนี่ ก็สิเอาลงไปเล่นอีกจักบึดจักรอบนึงพี่น้องเอ้ายังคอยติดตามกันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งฝนตกลงไปผู้เดียวพี่น้องเอาเดี๋ยวคอยติดตามกันอีกทีนึงครับผมใส่มีแต่งามๆเลยนี่พี่น้อง เอาเดี๋ยวคอยติดตามกันครับผม นี่แหละที่เฮาไปเมื่อคืนนี้ ไปตั้งแต่หกทุ่มฮอด ตีห้าพอดีพี่น้องเอ้ย ตีห้าตั้งแต่หกทุ่มฮอดตีห้าเต้าขึ้นมาสามรอบพี่น้องนี่เฮาก็รอบสุดท้ายก็ได้ปลา ปลาเสื่อมกับปลาเสียงแยงแล้วพี่น้องอันนี้เลือกเอาแต่ปลาเสียงแยงแม่ไข่มาพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาเสื่อมใหญ่พี่น้องนี่ นี่แหละ เฮาก็ได้รวมนี่แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ปลาดุก จักโลพุ่นพี่น้องเอ้ย ปลาคอก็มีแต่ตัวงามพี่น้องนี่ละ ไปเบิดคืนพี่น้องเครื่องคืน ตั้งแต่หกทุ่มฮอดตีห้าพี่น้องเอ้ยออกไปเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่พี่น้องเอ้ย รอบสุดท้ายได้ห้าโลพี่น้อง รอบสุดท้าย ของก็สิประมาณครึ่งโลก็สิได้ประมาณสี่โลครึ่ง รอบที่สองได้ประมาณ สี่โลพี่น้องเพราะว่าได้สี่โลครึ่งได้พี่น้องนี่ นี่ละรวมปลาเขารวมได้นี่ละพี่น้องเอ้ย มาขังไว้ไว้ที่เอาไปขาย เจ้าที่ไปขายใส่พี่น้องเอ้ยปลาคือยี่หลายแท้ นี่ละคิดฮอด คนอยู่บ้านอยู่อุดรเด้อยากฝากไปให้กินเด้เนาะพี่น้องเนาะเอานี่ละ นี่ จังไดก็จังค่อยติดตามกันอีกทีนึงเนาะเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อแลงกันฝนตกก็จังค่อยออกไปอีกเสียดายแต่ว่าออกไปผู้เดียวพี่น้องเอ้ย บ่มีคนถ่ายวิดีโอให้ ก็เลย บ่ได้ถ่ายพี่น้องถึงมันฝนตกนี่ละ ย้านโทรศัพท์เปียกโทรศัพท์พังก็สิยากอีกแล้วพี่น้องเอ้า จั่งใดก็จั่งไปติดตามกันอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ หนุ่มดมกุ้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อที่มากดแชร์กดไลค์ให้มาเป็นกำลังใจให้หนุ่มดมกุ้ม ขอบคุณหลายๆครับผมสวัสดีครับ